ตอบคำถามครับ อยากได้ Google Sheet ครับ แชร์ให้หน่อยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำยังไง ก็มาที่ Google Sheet ของผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ Google Sheet ของผมจะบันทึกเป็น สอง คอลัมน์ว่าได้เหรียญเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะบันทึกอีกคอลัมน์หนึ่งว่าค่าเงินแต่ละวันเท่าไหร่ วิธีใส่สูตรนะครับ เราก็จะกดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เสร็จแล้วกด cursor ไปที่จำนวนเหรียญที่ได้วันนี้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายลบ แล้วก็กด cursor ไปที่เหรียญที่ได้เมื่อวานนี้นะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็กด enter เลยครับ มันก็จะขึ้นว่าจำนวนเหรียญที่ได้วันนี้คือเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ในแต่ละวันก็ง่ายๆครับผมผมมีใส่สูตรไว้ที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็แค่คลิกตรงนี้ แล้วผมก็ลากอันนี้ลงมาปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะเปลี่ยนสูตรให้ แล้วก็ใส่จำนวนเหรียญที่ได้ในแต่ละวัน แล้วก็ผมก็จะมาบันทึกว่าวันนี้ค่าเงินเท่าไหร่ ก็เท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากเป็นสูตรที่ง่าย ๆ ครับผม